ไร้งาน รายได้หายหลายล้าน ชีวิต ‘หยอง ลูกหยี รับเคยหลงผิดเพื่อนในวงการถอยห่าง ผันทำไร่ประทังชีพ นับเป็นอีกหนึ่งนักแสดงตลกที่ต้องบอกว่าชีวิตช่วงหนึ่งเคยผกผันถึงขั้นที่ไม่มีงานในวงการเลย รายได้หายหลายล้านในพริบตา อย่าง ‘หยอง ลูกหยี นักแสดงและตลกมากความสามารถชื่อดัง เพราะเคยออกมาแสดงจุดยืนของตัวเองในอดีตที่ผ่านมา งานแสดงงานละครหายไปเลย จากที่เคยมีรายได้ปีละ 7-8 ล้านบาท ทำให้รายได้ช่วงนั้นลดเหลือแค่ 1 ล้านบาทต่อปี จนทำให้งานหดหาย และต้องห่างออกจากวงการบันเทิง พร้อมกลับมาอยู่บ้านเกิดที่จังหวัดลพบุรี เพื่อทำเกษตรเลี้ยงชีพ ‘หยอง ลูกหยีกล่าวยอมรับว่าในอดีตที่ตนเข้าไปยุ่งเรื่องนั้น ส่งผลต่องานในวงการค่อนข้างมาก เรียกว่างานแสดง งานละครหรืองานต่างๆหายไปเลย จากที่เคยมีรายได้ปีละ 7-8 ล้านบาท เมื่อเจอเหตุการณ์ดังกล่าว ทำให้รายได้ช่วงนั้นลดเหลือแค่ 1 ล้านบาทต่อปี เรียกว่าลดลงไปเกินครึ่ง ขณะที่ผู้ใหญ่ในวงการได้เรียกเข้าไปคุย เพื่อที่จะปลดตนออกจากงานละคร หรืองานเนื่องจากเหตุผลที่ตนไปแสดงทัศนคติที่ไม่ตรงกับกลุ่มลูกค้า ทำให้ตนต้องทำใจยอมรับ เพราะเข้าใจว่าบางรายการหรือบางช่องไม่ได้ฝักใฝ่เรื่องแบบนี้ ผมไม่ได้อยู่ข้างใครเลย แค่ต้องการใช้เวทีนี้บอกว่าผมพูดในสิ่งที่ถูกต้อง และจุดประสงค์หลักๆ คือผมแค่ปกป้องสถาบัน ซึ่งผลที่เกิดขึ้น ส่วนตัวก็พร้อมยอมรับว่าเป็นการกระทำของตัวเอง ไม่ขอโทษใคร ‘หยอง ลูกหยีกล่าว ตอนนี้ส่วนตัวได้ตัดสินใจกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดลพบุรี เพื่อกลับมาทำไร่ทำสวนในแบบเกษตรพอเพียง บนพื้นที่กว่า 20 ไร่ โดยส่วนใหญ่จะเน้นปลูกพืชผักที่สามารถนำมาทำเป็นอาหารได้ ตลอดจนเก็บเกี่ยวไว้ขายได้อาทิ มันสำปะหลัง ข้าวโพด มะขามเทศ แก้วมังกร รวมทั้งยังขุดบ่อเลี้ยงปลาด้วย ขณะที่รายได้จากการทำไร่ทำสวนนั้น เน้นพออยู่พอกิน หลักๆจะมีเข้ามาช่วง 4-6 เดือน จะมีเข้ามา 1 ครั้ง เนื่องจากเป็นการรอเก็บเกี่ยวผลผลิต ชีวิตตอนนี้ยอมรับว่ามีความสุข แม้ต้องปรับเปลี่ยนการใช้เงินและวิถีการใช้ชีวิตใหม่ จากเดิมที่เคยมีเงินเข้ามาค่อนข้างมาก แต่ตอนนี้กลับต้องหันมาใช้จ่ายประหยัด เรียกว่าอยู่แบบนี้มานานกว่า 6 ปี ชีวิตค่อนข้างลงตัวแล้ว นอกจากเรื่องงานแล้ว เจ้าตัวยังบอกอีกว่า เพื่อนๆในวงการบางคนก็เลิกคบ แต่ยืนยันว่าที่ไปร่วมชุมนุมนั้น ตนไม่ได้อยู่ข้างใคร แต่ใช้เวทีนี้เพื่อบอกทุกคน และพูดในสิ่งที่ถูกต้อง ซึ่งจุดเป้าหมายสำคัญคือการไปปกป้องสถาบัน ไม่อยากให้ใครก้าวล่วง อย่างไรก็ตาม ยอมรับกับผลที่เกิดว่าเป็นการกระทำของตัวเองไม่ขอโทษใคร